โอ้ย นึกถึงภูตแมวชื่อเฮยที่ทำให้ทุกคนหัวเราะครื้นครันไปกับแอคชั่นแฟนตาซีสุดฮิต เฮยภูตแมวมหัศจรรย์ 2 แล้วก็อดใจรอไม่ไหวเลยสิ เพราะภาคต่อของอนิเมะวาดมือจากแดนมังกรที่กำลังมาแรงนี้ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในโลกภาพยนตร์อีกแล้ว แต่นี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้ มันไม่ใช่แค่เรื่องราวสนุกๆ แต่ยังซ่อนเรื่องราวเกี่ยวกับความสมดุลระหว่างโลกมนุษย์และภูตที่อาจทำให้คุณคิดหนักได้เลยทีเดียว ให้เรามาเล่ากันให้ฟังก่อนดีกว่าหลังจากที่ วอร์เนอร์บราเดอร์ Pictures ผนึกกำลังกับ Encore Films แล้วพวกเขาได้นำผู้ชมกลับไปยังโลกเวทมนต์อันน่าอัศจรรย์อีกครั้งด้วย The Legend of Hei 2 เฮยภูตแมวมหัศจรรย์ 2 ซึ่งเป็นอนิเมะวาดมือจากประเทศจีนร่วมงานโดยผู้กำกับ MTJJ และ Gu Jie ผู้คร่ำเคร่งในวงการนี้โดยภาคแรก The Legend of Hei ได้สร้างความฮือฮาอย่างมากเมื่อปี 2019 จนกลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์อนิเมะจีนที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางที่สุดเลยทีเดียว ล่าสุดเมื่อเปิดตัวในจีนเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคำชมอย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็นภาพที่สวยงามตระการตาเนื้อหาที่ดึงดูดใจและความน่ารักของตัวละครหลักอย่าง เฮย ภูตแมวตัวน้อยที่ซุกซนฉลาดและมักจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้เราอมยิ้มได้เสมอ มันทำเงินไปได้มากกว่า 49 ล้านดอลลาร์สหรัฐในประเทศจีน และได้คะแนนรีวิวสูงถึง 8.7 จากเว็บไซต์ดูบอลอันโดดเด่น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของงานสร้างและการยอมรับอนิเมะจีนในระดับโลกที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่อาจเป็นส่วนที่หลายคนมองข้ามไปนะ เพราะใน ยุคที่อนิเมะญี่ปุ่นยังครองตลาดแต่อนิเมะจีนก็เริ่มก้าวขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งเช่นกัน และนี่คือที่มาของเรื่องราวภาคต่อที่เริ่มต้นจากความไม่สมดุลระหว่างโลกมนุษย์กับโลกภูต เฮยต้องออกเดินทางเคียงข้าง ลู่เย่ ซึ่งเป็นศิษย์คนสุดท้ายของอาจารย์อวิเซียนเพื่อขัดขวางแผนชั่วร้ายที่อาจทำลายทั้งสองโลกการผจญภัยของทั้งคู่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสนุกสนานการหยอกล้อกันและมิตรภาพที่เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงท่ามกลางภารกิจที่ท้าทาย เฮย ยังคงแสดงออกถึงความมุ่งมั่นและหัวใจที่อ่อนโยนเขายืนยันที่จะมองโลกในแง่ดีและยิ้มแย้มเสมอแม้จะเผชิญอุปสรรคหนักหนา แต่เฮ้ยรอเดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดที่คนชอบถกเถียงกันนะ เพราะบางคนอาจมองว่าเรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าอนุสรณ์ถึงวัฒนธรรมจีนมากเกินไปจนอาจไม่ตรงปากผู้ชมตะวันตก คุณคิดว่าอย่างไรบ้าง จะกลมกลืนหรือไม่ เฮยภูตแมวมหัศจรรย์ 2 ยังคงยึดมั่นในเอกลักษณ์ของอนิเมะวาดมือ Hand Drawn Animation ซึ่งสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจไม่คุ้นเคยมันคือเทคนิคการสร้างภาพยนตร์โดยการวาดภาพทุกเฟรมด้วยมือจริงๆ ไม่ใช่ใช้คอมพิวเตอร์อย่างเดียวดังเช่นในภาพยนตร์คลาสสิกอย่าง The Lion King หรือ Spirited Away ที่ทำให้ภาพออกมาดูละเอียดอ่อนและมีชีวิตชีวาโดยผสมผสานเทคนิคดิจิทัลอย่างสมบูรณ์ทำให้โลกของเฮยดูทั้งมีพลังและน่าหลงไหลฉากต่อสู้ถูกออกแบบให้ไหลลื่นและเต็มไปด้วยพลังระเบิดในขณะที่ดนตรีประกอบจากเครื่องสายพื้นบ้านจีนชั่ว ยศรั้งบรรยากาศที่ทั้งนุ่มนวลและลึกลับบุคลิกของเฮยที่มีความขี้เล่นอารมณ์ขันและความอบอุ่นได้ทำให้เขาเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพการเข้าใจและการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน ดังนั้นภาคใหม่นี้จึงไม่ใช่แค่การผจญภัยแฟนตาซี แต่ยังเป็นเรื่องราวที่มอบรอยยิ้มและแรงบันดาลใจให้กับทุกคนอีกด้วย แฟนๆ สามารถติดตามข่าวสารล่าสุดได้แล้ววันนี้ที่ www.dailynews.co.th และทุกแพลตฟอร์มของ Daily News แต่เดี๋ยวก่อนคุณเห็นด้วยกับความสำเร็จของอนิเมะจีนหรือไม่ หรือคิดว่ามันยังต้องปรับปรุงอะไรอีกบ้าง เพื่อให้เข้าถึงผู้ชมทั่วโลกมากขึ้น แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันได้เลยนะ